เป็นโรคแสบตาเคืองตาโดนแดดไม่ได้น้ำตาไหล
พี่เป็นต้อกระจกค่ะ แล้วพี่ก็เป็นต้อเนื้อ
แต่ว่าตั้งแต่เบาหวานขึ้นตาและเป็นต้อเป็นต้อต้อหินนะครับ
คราวนี้
สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องดวงตาดูคลิปนี้ครับ ปัญหาเรื่องดวงตาไม่ว่าจะมีอาการพร่ามัวแสบตาเคืองตาน้ำตาไหล แพ้แสง แพ้ลม ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก หรือต้อหิน วุ้นในตาเสื่อม หรือเบาหวานขึ้นดวงตา หากท่านมีอาการเหล่านี้ดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับ
พี่เป็นต้อกระจกค่ะ แล้วพี่ก็เป็นต้อเนื้อ คราวนี้พี่ไปผ่าข้างข้างขวามาก่อนแล้ว ตาใสขึ้น
อืม
ใสขึ้นกว่าข้างที่เราไปผ่ามา
อืม อ๋อค่ะ
ข้างซ้าย แล้วข้างขวา
อืม
พี่ข้างขวามันดูใสขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อ๋อดูใสขึ้นกว่าเดิมนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นโรคแสบตาเคืองตาโดนแดดไม่ได้น้ำตาไหล ซึ่งไปหาหมอแล้ว คุณหมอบอกว่าเป็นโรควุ้นในตาเสื่อมเนี่ยค่ะดีคอนแทคมาให้ทาน
อืม
ดิฉันทานอยู่หนึ่งเดือนนะคะอาการดีขึ้นเลยค่ะ
คะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเบาหวานขึ้นตาและเป็นต้อเป็นต้อต้อหินนะครับคือไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย
อืม
หลังจากนั้นก็มี ผู้คนแนะนำให้ผมลองทานอาหารเสริมตอนนี้ดูก็คือดีคอนแทคเนี่ยครับก็ทานมาเรื่อยๆจนดีขึ้นครับ
ค่ะ
ทานมาประมาณสี่ห้ากล่องแล้วก็มันก็ดีขึ้นผมก็เลยทานมาตลอดฮะอยากอยากจะแนะนำท่านลูกค้าทุกท่านให้เชื่อผมนะครับคือผมเนี่ย ลองมาแล้วแล้วมันดีจริงๆสินค้าตอนนี้ผมก็เลยบอกว่าดีลองทานดูแล้วจะดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ดูวิดีโอเสร็จแล้วท่านมั่นใจในผลิตภัณฑ์ D-Contact X แล้วใช่ไหมครับ รีบโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับคุณนะครับ